สวัสดีครับอยู่กับช่างไปหมดนะครับวันนี้ผมจะพานะครับมาดูวิธีการแก้ไขนะครับ แอร์ LG นะครับ Inverter นะครับ หรือว่า แอร์ LG Smart Inverter นะครับเป็นรุ่นเก่านะครับรุ่นนี้จะเป็นน้ำยา ซี หนึ่งศูนย์ นะครับขึ้น เออเร่อโค้ช CH44 นะครับ CH44 รุ่นภายในนะครับจะมี part รุ่นว่า ไอ ซี หนึ่งศูนย์ นะครับ เจ เอ็น นะครับ เก้าหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับสำหรับ LG รุ่นนี้นะครับ อพอดีลูกค้านะครับโทรมาบอกว่า แอร์ LG นะครับขึ้นเป็น เออเร่อโค้ช นะครับเปิดไม่ติดนะครับหรือว่าเปิดติดไปสักแป๊บหนึ่งนะครับก็จะ โชว์เป็นตัวเลขนะครับเป็น ซี เอช นะครับแล้วก็ ซี ซี นะครับ แอร์เดี๋ยวนี้นะครับเวลาจะมีอาการเสียนะครับจะมี การแก้ไขที่แตกต่างกันนะครับบางรุ่นนะครับใช้รีโมท นะครับในการเซตหา เออเร่อโค้ช นะครับแต่บางรุ่นนะครับก็สามารถ เช็คได้ที่ตัวเครื่องเลยนะครับ หรือถ้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปออกมา เกี่ยวกับนะครับวิธีการเช็ค เออเร่อโค้ช ต่างๆนะครับเพราะว่าวิธีการเช็ค เออเร่อโค้ช ต่างๆเนี่ยนะครับมันมีวิธีการดูนะครับหลายแบบไม่ว่าเราจะดูจาก ไฟ นะครับกระพริบ หรือว่าดูที่โค้ดเลยนะครับสำหรับแอร์บ้านนะครับเดี๋ยวตู้เย็นเดี๋ยวค่อยทำแยกอีกทีนึงนะครับค่อยทำแยกเป็นคลิปไปนะครับ สำหรับแอร์บ้านนะครับก็จะมีวิธีการดูนะครับไฟกระพริบนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านในคอยล์เย็นนะครับหรือว่า ถ้าเป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะมีไฟกระพริบ ที่ ตัวบอร์ดควบคุมด้านนอกด้วยนะครับสามารถดูได้เหมือนกันนะครับดูได้เหมือนกัน แต่ในกรณีที่มี แอล อี ดี นะครับขึ้นโชว์เลยนะครับในตัวเครื่อง อสามารถทำให้ เจ้าของบ้านนะครับหรือว่า บุคคลทั่วไปนะครับ ที่ไม่ค่อยมีความรู้พื้นฐานเรื่องช่างก็สามารถแก้ไขเองได้นะครับ เกี่ยวกับ Error Code CH44 นะครับของ LG นะครับ พ่อบ้านก็ทำได้นะครับง่ายๆเลยโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปทำการ ดูที่งานจริงกันเลยนะครับว่าเราต้องการเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับทำยังไงนะครับ โอเคนะครับ LG นะครับ Smart Inverter นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ ไอ ซี หนึ่งศูนย์ นะครับ เจ เอ็น นะครับ เก้าหมื่นสี่พัน บี ที ยู ครับรุ่นนี้ก็หลายปีแล้วนะครับ อ่าก่อนอื่นเลยทำการนะครับเปิดเบรกเกอร์ นะครับ ตัวนี้ที่ผมเลือกมานะครับเพราะว่าไฟโชว์ของเขานะครับไม่ค่อยเห็นแล้ว ครับเปิดเครื่องดู นะครับ รอดูนะครับว่าจะมี แอล อี ดี ฟ้องหรือเปล่านะครับ ดูสัญญาณไฟ ครับ ก็ไม่นานนะครับ ในการที่จะฟ้องแต่ละครั้งนะครับ เมื่อ พอเย็นนะครับนี่นะครับ ฟ้องแล้วนะครับ เป็น CH44 นะครับ CH44 เดี๋ยวสำหรับ Error Code อื่นนะครับ เดี๋ยวค่อยทำคลิปออกมาอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ทำการนะครับรื้อด้านนอกได้เลยครับ หรือด้านนอกนะครับหรือบอร์ดออกมาดูนะครับ ว่ามีสัตว์อะไรเข้าไปด้านในหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีในบอร์ดนะครับ เช็คดู นะครับ ที่สายเซ็นเซอร์อุณหภูมิได้เลยนะครับ เซ็นเซอร์จะมีด้วยกันทั้งหมดสามเส้นนะครับ ตัวนี้ผมรื้อออกมาให้ดูนะครับ จะเปลี่ยนเฉพาะสองเส้นนี่นะครับ รุ่นนี้ยังไม่มี Expansion Valve นะครับ ยังไม่มี Expansion Valve จะใช้เซ็นเซอร์นะครับ อุณหภูมิในการตรวจจับนะครับ โอเค CH44 นะครับ เป็นอาการฟ้องของนะครับ เซ็นเซอร์ฝั่ง high นะครับ มีปัญหานะครับ มีปัญหาแต่ ในเมื่อเปลี่ยนแล้วนะครับ พอทำการเปลี่ยนนะครับทั้งสองเส้นเลย มันจะมายกชุดอยู่แล้วนะครับ อีกเส้นหนึ่งไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถ้ามีปัญหาเขาจะขึ้นอีกโค้ดหนึ่งนะครับ เป็น CH สี่ หนึ่ง นะครับ CH สี่ หนึ่ง เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยกอีกทีหนึ่ง นะครับ จากนั้นทำการนะครับเปลี่ยน นะครับเดี๋ยวทำการ ทดลองเปิดแอร์ใหม่นะครับ เปิดเบรกเกอร์ นะครับ เปิดแอร์ นะครับ โอเคดูว่าด้านในทำงานหรือเปล่านะครับเมื่อด้านในทำงานนะครับให้เราไปรอดูด้านนอกนะครับเปิดทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะครับ ดูคอมเพรสเซอร์นะครับดูคอมเพรสเซอร์ ว่ามีอัตราการเร่งนะครับ รอบนะครับค่อยๆขึ้นหรือเปล่านะครับสังเกตดูได้เลยจะฟังจากเสียงได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องมีกิ๊บแอมหรือว่าเกจวัดน้ำยานะครับฟังจากเสียงได้เลยนะครับเขาจะค่อยๆ เร่งเครื่องขึ้นมานะครับจากเบา ขึ้นเป็นหนักเลยนะครับ โอเคลองสักแป๊บนะครับ ครับ จากนั้นปิดประกอบนะครับ ทำการประกอบแอร์ใหม่นะครับแล้วก็ทำการเปิดเดินเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับครั้งนี้ก็จะลองนานสักหน่อยนะครับ ลองจนกว่า แอร์จะตัดต่อเลยนะครับ เปิดอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก นะครับองศาแล้วแต่เลยนะครับ ถ้ารีบหน่อยก็ตั้งไว้ที่ ยี่สิบหก เลยก็ได้นะครับ โอเค ครับ ปกติดีนะครับแค่เปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับสำหรับ เออเร่อโค้ช ซี เอช สี่ สี่ นะครับอ่าโอเค ครับ สำหรับท่านใดมีคำถามนะครับวิธีการตรวจเช็คนะครับสามารถคอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปกันเลย โอเคนะครับ ก็ สำหรับวิธีการนะครับ แก้ไข แอร์ LG นะครับขึ้น Error Code ซี เอช สี่ สี่ นะครับก็แค่นี้เลยนะครับสามารถทำได้เลยนะครับเดี๋ยวสำหรับวิธีการนะครับแก้ไข Error Code รุ่นอื่นนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็น Samsung นะครับ Mitsu นะครับ Daikin นะครับเดี๋ยวผมค่อยทำ ออกมาเป็นคลิปๆไปนะครับเกี่ยวกับวิธีการเช็คนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะสรุปแบบเอาง่ายๆที่สุดนะครับ ง่ายๆที่สุดนะครับให้สามารถไป ทำตามได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบกันเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ